สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนพฤษภาคม 2568 นี้ถือว่ายังเป็นเดือนที่ในช่วงครึ่งแรกนะถ้าดูจากดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ทำอะไรได้เกิดความสำเร็จได้ดีนะมีโอกาสกับการเจรจาอะไรต่างๆและก็โดดเด่นเกิดความสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีส่วนในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันอาจจะมีอารมณ์ที่แบบอยากจะพักอยากจะนิ่งๆเบื่อการออกสังคมบ้างสำหรับชาวลัคนาเมถุนนะและในเดือนนี้เนี่ยมันมีการเคลื่อนย้ายของดาวใหญ่นะครับซึ่งดาวใหญ่ทั้ง3ดวงเนี่ยการเคลื่อนย้ายของเขาเนี่ยค่อนข้างส่งผลดีกับชาวลัคนาเมถุนเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยในเดือนนี้ช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะครับมันมีโอกาสกับการจะมีช่องทางการเงินอะไรต่างๆเข้ามาได้ดีนะครับในเรื่องของการงานนะครับก็ ในช่วงก่อนวันที่ 13 มันยังอาจจะมีเรื่องของความอึดอัดความเร่งด่วนที่เกิดกับเรื่องของการงานแต่ว่าการที่ดาวใหญ่ที่เป็นดาวการงานของคุณมีการโคจรย้ายมาทับตัวเนี่ยข้อดีก็คือมันเหมือนเริ่มเปิดศักราชกับโอกาสกับเรื่องของการงานที่จะเข้ามาได้ดีนะครับอะไรที่เกี่ยวกับความเสถียรความมั่นคงที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานโอกาสทางการงานมันจะเกิดขึ้นกับคุณได้ดีเพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยจากการที่มันมีดาวอื่นเข้าไปอยู่ในเรื่องการงานด้วยมันก็อาจจะยังมีเหตุให้มีเรื่องให้เครียดกับเรื่องของการงานอยู่หลังวันที่ 19 อาจจะมีจังหวะแบบเหมือนยังโดนให้ปรับเปลี่ยนอะไรในเรื่องของการงานให้แก้ให้เปลี่ยนแปลงอะไรกับเรื่องของการงานหรือบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องของลูกน้องบริวารออกลาอะไรต่างๆก็เป็นเหตุให้เครียดกับเรื่องการงานด้วยเหมือนกันส่วนในเรื่องของความรักนะครับก็เข้าสู่โหมดที่ส่งผลดีกับเรื่องความรักแล้วนะครับเพราะว่าดาวความรักมาทับตัวมันมีโอกาสกับการที่คนมีคู่คู่คุณก็จะมาใส่ใจดูแลเข้าสู่โหมดกับการ take care เอาอกเอาใจคุณใส่ใจกับคุณได้ดีขึ้นนะครับส่วนคนโสดก็มีแนวโน้มมีโอกาสกับการที่จะมีคนมาปฏิสัมพันธ์อย่างตั้งใจจริงจัง มันก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวของคุณและณตอนนี้นะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภก็อาจจะไม่ได้มีความโดดเด่นกับการมองว่ามันมีอะไรที่เป็นเรื่องของโชคลาภนะแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยถ้ามองเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต้องไปขายไปเจรจาไปติดต่อหรือการทำอะไรในวงสังคมเนี่ยมันมีโอกาสกับการเจรจาติดต่อแล้วก็เป็นความโดดเด่นที่มันจะเกิดกับในวงสังคมของคุณนะครับส่วนในช่วงครึ่งหลังนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเนี่ยมันก็จะมีดาวเกตมาสัมพันธ์กับเรื่องโชคลาภของคุณซึ่งก็จะถูกแปลเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลจิตดลใจให้เกิดลาภผลต่างๆก็เพิ่มโอกาสกับการมีลาภผลมีความสำเร็จอะไรต่างๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับในช่วงก่อนวันที่ 15 ถ้าคุณได้ตัวเลขอะไรจากเพื่อนมาและมันไปสอดคล้องกับเลขจากสื่อจากอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงโชคได้นะครับส่วนในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนค่อมไปต้นเดือนเนี่ยมันก็อาจจะเหมาะกับการคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความฝันการฝันเซนส์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เพิ่มโอกาสกับการมีโชคลาภของคุณรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนกันว่าในเดือนพฤษภาคม 2568 เนี่ยชาวลัคนาเมถุนจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะนี่เป็นการทำนายแบบรวม ไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมถุนก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตอนเย็นๆเลยนะดาวพุธดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็จะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในคำว่าลาภะนะครับซึ่งแปลว่าความสำเร็จลาภผลต่างๆข้อดีก็คือ มันดาวเนี่ยมันได้อุดมเกณฑ์นะมันก็ทำให้คุณเนี่ยก็ดูมีศักยภาพดีมีความสมบูรณ์เป็นตัวเองได้ดีนะครับแถมเวลาทำอะไรมันก็มีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จได้ดีถึงแม้ว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จเนี่ยมันจะเพิ่มความสำเร็จให้มันโดดเด่นมากขึ้นถ้าเป็นการทำเป็นกลุ่มเป็นหมู่เพราะว่าดาวโชคลาภดาวลาภะเองเนี่ยเขาได้ตำแหน่งนิดอยู่แต่ดาวก็ไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะการสื่อสารการเจรจาการติดต่อการขายอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งดาวเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดถือว่ามีความเด่นมากคุณมีความสามารถกับการขายเจรจาติดต่ออะไรได้ดีหรือเวลาทำอะไรคุณก็มีความโดดเด่นในวงสังคมของคุณด้วยนะครับส่วนพอวันที่ 5 ดาวราหูก็ย้ายนะครับดาวราหูเนี่ยย้ายไปอยู่ในบ้านตัวเองในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะอันเนี้ยทายได้เลยว่าค่อนข้างดีเพราะดาวราหูทำหน้าที่ในดวงของคุณเป็นเรื่องดีและดาวไปมีกำลังดีแข็งแรงได้ตำแหน่งเกษตรมันก็ส่งผลให้สุภาพแปลว่าความเจริญความสะดวกสบายการมีชื่อเสียงการมีเกียรติการได้รับการสนับสนุนแรงต่างเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะแบบมีคนสนับสนุนมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นกับคุณได้อย่างดีซึ่งผมทำคลิปแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับสำหรับราหูย้ายราศีนะครับส่วนพอวันที่ 13 ดาวพฤหัสก็ย้ายมาทับตัวคุณซึ่งในมุมที่ดีเลยซึ่งเดี๋ยวดาวพฤหัสผมก็จะทำคลิปให้ต่างหากอีกทีนะครับดาวพฤหัสเป็นทั้งเรื่องการงานที่เดิมอยู่ในคำว่าวินาศผันผวนอึดอัดยากนะครับดาวก็ไปทับตัวมันก็ออกจากเรื่องนั้นไม่ค่อยผันผวนและดาวพฤหัสเป็นเรื่องความรักจากมีความอึดอัดมีความส่วนตัวมีความแยกกันดาวมาทับตัวมันก็ไม่ผันผวนมันก็ไม่ค่อยอึดอัดแล้วเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสมาทับตัวเป็นเรื่องที่ดีนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวสติปัญญาความรู้มันทำให้มีโอกาสกับเรื่องของสติปัญญาอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับคุณได้ดีเวลาดาวพฤหัสอยู่กับตัวหรือดาวพฤหัสทับตัวเนี่ยเขาเรียกว่าดาวมันได้กุมุตเกณฑ์การได้ใช้ปัญญากับตัวมีปัญญาที่ดีนะครับดาวพฤหัสสำหรับคนเมถุนเวลาดาวพฤหัสมาทับตัวเขาเรียกว่าได้องค์เกณฑ์นระเอกเกณฑ์หรือนระองค์เกณฑ์นะครับซึ่งดาวพฤหัสจะมีความแข็งแกร่งปกติดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองนะครับได้ตำแหน่งประแต่ดาวก็มีความเด่นตรงที่ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับก็คือเกือบถึงจุดพีคเพราะฉะนั้นมันเด่นอยู่แล้วพอมันได้องค์เกณฑ์เนี่ยมันทำให้ข้อเสียของดาวพฤหัสที่เป็นประเนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยแสดงผลเลย มันอาจจะแบบเหมือนมีผลเอฟเฟกต์น้อยกับข้อเสียนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสได้อุดมเกณฑ์ด้วยมาอยู่จุดนี้ซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีนะครับก็ค่อนข้างส่งผลดีต่อการย้ายของดาวพฤหัสสำหรับชาวเมถุนเป็นอย่างมากนะครับส่วนพอวันที่ 15 ดาวอาทิตย์ย้ายและพอวันที่ 17 ดาวพุธก็ย้ายซึ่งดาวเนี่ยย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็อาจจะเกิด2แนวคือ 1 จังหวะนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์กับการเดินทางที่ไปเดินทางต่างประเทศเดินทางไปในที่แปลกๆเดินทางไปมูอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะจริงๆดาวอาทิตย์เนี่ยที่เป็นเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันยังเด่นมันยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในคำว่าวินาศและมันมีดาวเกตกระตุ้นอยู่ในเรื่องของการเดินทางของคุณนะครับส่วน อีกมุมหนึ่งก็คือมันอาจจะเป็นช่วงที่ถ้าคุณไม่เดินทางนะช่วงนี้คุณก็อยากจะแบบจะพักเลยอยากจะอยู่นิ่งๆก็ได้นะครับเบื่อกับการออกสังคมอะไรในช่วงนี้เพราะว่าดาวตัวเองเวลาไปอยู่ในคำว่าวินาศที่แปลว่าการหยุดการพักนิ่งๆอะไรแบบนี้ดาวสังคมไปอยู่ในวินาศก็คือขี้เกียจออกสังคมอะไรแบบนี้นะครับก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยก็ถือถามว่ามีข้อเสียอะไรไหมก็ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรนะเพียงแต่ว่าจุดที่ต้องระวังเวลาดาวพุธมาตกวินาศบางทีพูดจาสื่อสารอะไรเนี่ยนะครับพยายามอธิบายให้ดีหน่อยไม่งั้นมันสื่อสารไปอย่างคนฟังเข้าใจไปอีกอย่างแล้วมันจะเกิดผลเสียเกิดความลำบากจากสิ่งที่เราพูดไปนะครับส่วนพอวันที่ 19 ดาวเสาร์ก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องการงานของคุณนะครับซึ่งพอดาวเสาร์ย้ายมาเนี่ยดาวเสาร์จริงๆเวลามาอยู่จุดนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะดาวเสาร์มาจากคำว่ามรณะมันอาจจะมีโอกาสนะครับหรือยังกระตุ้นกับ ช่องทางการเปลี่ยนแปลงหรือแนวกับการจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรที่เกิดกับเรื่องของการงานที่มันจะเกิดได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเพราะว่าดาวการงานของคุณไปอยู่ในจุดที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยดาวเสาร์ที่ย้ายไปมันยังไปเจอดาวศุกร์อยู่ซึ่งมันเป็นคู่ศัตรูกันนะเพราะฉะนั้นพอมันมีคู่ศัตรูที่เป็นคู่เครียดคู่ทุกข์ใจมาอยู่ในเรื่องการงานมันก็เลยส่งผลต่อความเครียดที่เกิดจากเรื่องของการงานด้วยเหมือนกันถามว่าเครียดจากอะไรนะครับดาวเสาร์มาจากคำว่ามรณะมันอาจจะมีเกณฑ์กับการแบบในเรื่องการงานที่เข้ามาแต่เขาให้มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดกับเรื่องของการงานนะครับแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉุกละหุกไม่ได้อยู่ในแพลนอะไรแบบนี้เพราะว่าดาวศุกร์ก็มาจากคำว่าวินาศที่หมายถึงความผันผวนนะครับความเร่งด่วนอะไรแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เครียดด้วยเหมือนกันหรือดาวศุกร์ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะที่แปลว่าลูกน้องบริวารนะครับเจอกับดาวเสาร์ที่เป็นคำว่ามรณะลูกน้องลาออกลูกน้องป่วยลูกน้องไม่มาหาลูกน้องยากอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยส่งผลกระทบกับเรื่องการงานเหมือนกัน ส่วนพอวันที่ 23 ดาวเกตก็ย้ายนะครับพอดาวเกตย้ายเนี่ยก็มาอยู่ในเรื่องการเงินก็มากระตุ้นกับความหลากหลายการเงินนะครับมาสัมพันธ์กับดาวอังคารที่เป็นคำว่าลาภะกระตุ้นความหลากหลายนะครับกับเรื่อง โชคลาภหรือเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลจิตดลใจอันนั้นก็อยู่ในมุมที่ดีนะครับ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวจันทร์นะครับแต่โดยหลักๆในเดือนนี้ทั้งเดือนนะยังมีดาวอังคารมาอยู่ในช่องการเงินของคุณซึ่งดาวอังคารเนี่ยทำหน้าที่เป็น2เรื่องนะครับเรื่องหนึ่งคือคำว่าลาภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จแต่ดาวเนี่ยมันก็มีความอ่อนนะนั่นหมายความว่าถ้าคาดหวังว่าจะได้อะไรแบบเป็นโชคลาภเป็นของขวัญที่เป็นของมีค่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันดูมีค่าอะไรมากนักนะครับอาจจะเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆอะไรลักษณะแบบนี้นะครับแต่มันมีเกณฑ์ที่จะได้แบบเป็นโชคลาภมาส่วนดาวอังคารอีกหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าอริมันก็มีเกณฑ์กับการที่จะมีช่องทางที่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายกับเรื่องของการเงินไปด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่เคยบอกไปในเดือนที่แล้วนะครับเวลาดาวเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าเวลามีปัญหาอะไรก็ให้ อย่าเสียใจมากเพราะมันอาจจะมีแนวโน้มที่มันจะมีโชคลาภเกิดตามมาแต่ถ้าเกิดมีโชคลาภอะไรมาแล้วให้รีบทำบุญรีบบริจาคนะครับเพื่อป้องกันการเสียหายที่มันอาจจะเกิดตามมานะครับส่วนเดี๋ยวในช่วงปลายเดือนก็คือตั้งแต่วันที่ 23 ไปเนี่ยดาวเกตก็จะย้ายมาอยู่ในช่องการเงินมันก็จะมีส่วนต่อการกระตุ้นความหลากหลายกับเรื่องของช่องทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับคราวนี้ถ้ามาดูความ จังหวะเด่นๆกับเรื่องของการเงินของคุณโดยการตามดาวจันทร์เนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่นะครับวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 ก่อน 11:10 น.เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวจันทร์ดาวการเงินมาทับตัวแน่นอนมันก็มีโอกาสกับการจะเกิดช่องทางการเงินอะไรต่างๆที่เข้ามาได้ดีประกอบกับในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีช่วงคาบเกี่ยวที่ดาวตัวคุณย้ายไปอยู่ในคำว่าลาภะแล้วนะครับตัวเองทำอะไรก็เกิดความสำเร็จได้ดีด้วยนะครับช่วงต่อมาก็คือต่อมาเลยก็คือวันที่ 3 ตั้งแต่ 11:10 น.จนถึงวันที่ 5 16:46 น.ก็เป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยมาอยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรซึ่งเวลาดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรข้อดีคือมันทำให้ดาวอังคารฟื้นขึ้นเขาเรียกว่าเป็นนิจจพังคะมันก็ทำให้เรื่องของการเงินในช่วงนี้เข้ามาต่อเนื่องได้ดีถ้าได้เงินอะไรก็เป็นแบบธุรกิจระยะยาวนะครับเพิ่มโอกาสกับการเกิดลาภผลเกิดความสำเร็จการจัดการเรื่องปัญหาเรื่องหนี้สินหรือได้เงินมามีโอกาสกับการเอาไปใช้จ่ายกับเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งก็คือ 24 ตั้งแต่ 10:19 น.จนถึงวันที่ 26 ก่อน 12:51 น.นะครับเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยในช่วงนั้นนะครับดาวก็จะไปอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับดาวการเงินเนี่ยไปได้ตำแหน่งมหาจักรในช่องที่ชื่อว่าลาภะนะครับเพราะฉะนั้นดาวได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าได้เงินอะไรก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับแถม มีความโดดเด่นกับด้านของการเงินที่จะเกิดขึ้นดาวไปอยู่ในคำว่าลาภะมันก็ทำให้แบบเหมือนได้แบบได้ง่ายได้เป็นโชคเป็นลาภและดาวจันทร์ไปอยู่ในคำว่าลาภะก็ได้ปทุมเกณฑ์อีกถือว่าดาวเนี่ยมีคุณสมบัติดีเลยแถมจันทร์ไปอยู่บ้านอังคารอังคารอยู่บ้านจันทร์มันก็กระตุ้นโอกาสกับการเงินที่จะได้เข้ามาได้ดีแถมมีดาวเกตมากระตุ้นในช่องการเงินแล้วด้วยในจังหวะนั้นนะครับส่วนต่อมาก็คือในช่วงวันที่ 26 นะครับตั้งแต่ 12:51 น.จนถึงวันที่ 28 ก่อน 15:24 น.เป็นช่วงที่ดาวจันทร์ก็ไปได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุดนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยถึงแม้ว่าดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าวินาศจริงๆมันอาจจะต้องระวังทรัพย์สินสูญหายด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าดาวจันทร์ตำแหน่งนี้มันได้ตำแหน่งอุดและจังหวะนั้นเนี่ยดาวพุธดาวตัวคุณก็ไปอยู่ในคำว่าวินาศนะครับมันก็เลยมีโอกาสที่ทำให้อาจจะได้เงินอะไรที่บางทีคุณไม่ได้คิดว่าจะได้นะครับก็จะมีเกณฑ์กับการได้เข้ามาหรือบางทีอะไรที่มันคิดว่าสูญไปแล้วหายไปแล้วเนี่ยมันมีโอกาสกับการหาเจออะไรในจังหวะนั้นก็ได้นะครับแล้วก็เวลาดาวจันทร์เป็นอุดอย่างที่บอกนะครับมันก็จะทำให้ดาวอังคารฟื้นขึ้นอีกจังหวะหนึ่งนะครับแล้วก็วันที่ 28 นะครับตั้งแต่ 15:24 น.จนถึงวันที่ 30 นะครับก็เป็นจังหวะที่ดาวการเงินมาทับตัวอีกรอบหนึ่งนะครับก็มาเจอกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่ธาตุดินนะครับก็ส่งผลที่มีโอกาสกับด้านการเงินที่เข้ามาจากเรื่องงานหรือนำพามาโดยคู่อะไรต่างๆได้ดีด้วยนะครับหาเองก็ได้ไม่ต้องคาดหวังจากคู่อย่างเดียวแต่ว่ามันมีโอกาสได้ทั้งตัวเองทั้งเรื่องของคู่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นดาวประจำตัวของคุณดาวตัวเองมันไปอยู่ในคำว่าวินาศมันอาจจะอยากพักอยากอะไรในจังหวะนั้นนะครับส่วน ส่งท้ายก็คือ 31 แล้วก็ข้ามไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับดาวการเงินก็ไปอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรอีกครั้งหนึ่งก็มีโอกาสกับการเงินที่เข้ามาอย่างชัดเจนแล้วก็ทำให้เรื่องของโชคลาภที่จะได้ก็เพิ่มโอกาสมากขึ้นด้วยเหมือนกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพฤหัสนะครับโดยหลักๆก่อนวันที่ 13 ดาวการงานของคุณยังไปอยู่ในคำว่าวินาศคุณยังต้องเจองานที่มันดูมีความเร่งด่วนผันผวนมีความอึดอัดนะครับและบางทีมันอาจจะกระตุ้นกับการอยากหยุดอยากพักอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสไปอยู่บ้านศุกร์ศุกร์ไปอยู่บ้านพฤหัสนะครับวินาศกับกัมมะเนี่ยมันสลับกันมันก็อาจจะมีความอึดอัดอยากหยุดอยาก พักกับเรื่องของการงานด้วยเหมือนกันเจอความผันผวนกับเรื่องการงานมันอาจจะส่งผลดีสำหรับใครที่อยู่ในสายงานที่ไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศด้านออนไลน์ด้านซอฟต์แวร์อะไรแบบนั้นเพราะว่าไอ้ดาวศุกร์ที่เป็นคำว่าวินาศเนี่ยมันไปเด่นอยู่ในเรื่องการงานก็ถือว่าเป็น เรื่องดีกับในสายงานนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นสายงานอื่นก็ดูอึดอัดดูยุ่งยากผันผวนอะไรต่างๆต้องคอยพลิกแพลงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอวันที่ 13 ที่ดาวพฤหัสย้ายมาทับตัวมันออกจากคำว่าวินาศนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีเฉพาะกับงานที่สายเกี่ยวกับต่างประเทศสายเกี่ยวกับออนไลน์สายคดีความสายงานวิจัยอะไรอย่างเดียวแล้วเวลาดาวมาทับตัวมันเอื้อโอกาสกับการงานในด้านต่างๆที่จะเข้ามากับคุณได้ดีแถมดาวพฤหัสตำแหน่งนี้อย่างที่บอกไปครับได้องค์เกณฑ์ กุมุตเกณฑ์นะครับได้อุดมเกณฑ์ได้อุจจาวิราชได้เป็นปลาอะไรประมาณแบบนี้ซึ่งโดยหลักๆถือว่าคุณสมบัติดีนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่โอกาสกับเรื่องของการงานเข้ามาแบบถาวรมั่นคงนะครับความมั่นคงที่เกิดกับงานมันมีโอกาสเกิดได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าในเดือนนี้นะครับ ในช่องการงานของคุณเนี่ยมันก็ยังมีดาวเคลื่อนย้ายเข้าออกนะครับก็ตั้งแต่วันที่ 1 ตัวคุณก็ออกจากเรื่องงานแล้วนะครับวันที่ 5 ดาวราหูก็ย้ายออกจากการงานซึ่งจริงๆดาวราหูเป็นคำว่าสุภะที่แปลว่าความเจริญนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสกับการเกิดความก้าวหน้าในเรื่องการงานเพียงแต่ว่าเวลาราหูไปอยู่ช่องไหนมันจะวุ่นช่องนั้นเพราะฉะนั้นก็จะมีความวุ่นวายนะครับไม่ค่อยนิ่งกับเรื่องการงานพอราหูย้ายออกเนี่ยจริงๆกลัวกังวลว่าจะไม่ก้าวหน้าแต่บังเอิญราหูย้ายไปอยู่ในบ้านตัวเองในคำว่าสุภะที่แปลว่าความเจริญความก้าวหน้าชื่อเสียงแสดงว่าเรื่องของความก้าวหน้ามันยังมีโอกาสเกิดกับคุณได้ดีอยู่เพราะดาวมันแข็งแรงด้วยนะครับข้อดีอย่างคือพอราหูไม่อยู่ความวุ่นมันก็ลดลงกับเรื่องของการงานนะครับ ส่วนเดี๋ยวพอวันที่ 19 ดาวเสาร์ก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในช่องการงานซึ่งจริงๆมาจากคำว่ามรณะนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะยังมองเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการจะต้องไปในที่ไกลไปเปลี่ยนสาขาไปเปลี่ยนที่อะไรทำงานอะไรแบบนี้มันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยการที่ดาวเสาร์ย้ายมามันยังมาเจอดาวศุกร์ที่มันเป็นดาวไม่ถูกกันนะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์มาจากคำว่าวินาศบางทีการเปลี่ยนแปลงที่ถูกให้เปลี่ยนในจังหวะนี้มันอาจจะแบบเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้แพลนไว้นอกเหนือการคาดการณ์มันก็เลยอาจจะมีผลทำให้การทำงานของคุณมันดูเครียดขึ้นนะครับดาวศุกร์มาจากคำว่าปุตตะเรื่องลูกน้องบริวารเจอกับดาวเสาร์ที่เป็นคำว่ามรณะอาจจะป่วยอาจจะลาอาจจะออกอาจจะหาลูกน้องไม่ได้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ส่งผลให้เครียดกับเรื่องการงานด้วยเหมือนกันในเดือนนี้ แล้วยิ่งในช่วงปลายเดือนนะครับในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ไปอยู่ในคำว่าวินาศจริงๆอยากจะพักอยากจะนิ่งๆนะครับซึ่งมันก็ อาจจะทำให้มันเจอเรื่องของความอึดอัดไม่ได้พักไม่ได้นิ่งมีเรื่องให้ต้องเครียดกับงานได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนที่คุณอาจจะต้องระวังก็คือเวลาดาวอาทิตย์กับดาวพุธตกวินาศนะครับเขาเรียกเป็นคู่เอกสารคุณก็ต้องระวังความผิดพลาดอะไรที่บางทีคุณอาจจะเป็นคนทำอะไรแล้วมันเกิดความผิดพลาดกับเรื่องการติดต่อเรื่องเอกสารเรื่องข้อมูลข่าวสารก็ได้เพราะดาวอาทิตย์ก็มาจากคำว่าสหัชชะอันนั้นก็เป็นส่วนที่คุณจะต้องระมัดระวังในส่วนที่ตัวคุณเอง มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพฤหัสนะครับไม่มีดาวอะไรมาอยู่ในช่องความรักแต่ดาวความรักของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในคำว่าวินาศหมายถึงว่าณตอนนี้ยังอยู่ในคำว่าวินาศอยู่จนถึงวันที่13ซึ่งเวลาดาวความรักไปอยู่ในคำว่าวินาศมันอาจจะหลายๆคู่มันอาจจะมีความอึดอัดกันนะครับมันอาจจะเป็นจังหวะที่แบบดูมีความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันมันอาจจะเป็นช่วงที่จะต้องทำอะไรที่มันจะต้องแยกกันคู่อาจจะต้องไปทำอะไรแยกออกไปไปต่างประเทศไปอะไรแบบนี้ที่ต้องแยกกันมันก็อาจจะรู้สึกอยู่ในมุมที่มันดูมีความอึดอัดนะครับส่วนการที่ดาวพฤหัสดาวความรักของคุณเนี่ยเขาจะย้ายในวันที่ 13 พฤษภานะครับมาทับตัวอันเนี้ยมุมมันจะต่างกันเลยจากเดิมที่มันมีความแยกแต่กลายเป็นว่ามาทับตัวนั่นหมายความว่าคนมีคู่ของคุณเขาจะมาใส่ใจดูแล take care ตามใจคุณเอาอกเอาใจคุณมากขึ้นแต่ศักยภาพเขาก็ยังดีเพราะว่าดาวมีกำลังดีได้องค์เกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับเพียงแต่ว่าดาวมาทับตัวมันเหมือนกับว่าเขาก็จะค่อนข้างใส่ใจเอาใจใส่คุณได้ดีซึ่งถือว่ามันเริ่มเข้าสู่สภาวะความรู้สึกที่เกี่ยวกับความรักในมุมที่มันดีเลยแหละนะครับ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ถ้าเป็นองค์ประกอบอย่างอื่นดาวประจำตัวของคุณเองเนี่ยหลังวันที่17เนี่ยดาวไปอยู่ในคำว่าวินาศตัวคุณเองต่างหากนะครับที่บางทีอาจจะอยากมีความสันโดษอยากจะแบบ อยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันไม่ได้ส่งผลเสียกับเรื่องของคู่ของคุณนะครับส่วนคนโสดก็หลัง 13 พฤษภาไปถ้าเราเชื่อในเรื่องของดวงดาวที่มันมีอิทธิพลนะครับมันก็เหมือนเป็นการเปิดศักราชนะครับที่มันมีแนวโน้มกับการที่จะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์นะครับมาจีบมาชอบพออะไรต่างๆกับคุณได้ มากขึ้นต่อจากนี้ไปมันเป็นเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่มัน อะไรต่างๆมันเปิดโอกาสต่างๆมันเปิดอะไรต่างๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความนิยมเหมือนกันนะเพราะมักจะมีคนมาปฏิสัมพันธ์ก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวการพิจารณาของคุณแล้วเหมือนกันนะครับถามว่าดาวพฤหัสที่มันเป็นประมาทับตัวเนี่ยมันยังต้องระวังไหมกับการที่ระวังคนมีคู่มาสัมพันธ์อันนี้จริงๆก็รอบคอบไว้ก็ดีถึงแม้ว่าดาวพฤหัสโดยหลักๆกำลังเขาจะดีเนี่ยแต่ด้วยความที่มันมีความเป็นประนั่นหมายความว่าคนที่บรรดาคนที่เข้ามาสัมพันธ์มันก็อาจจะมีคนที่มีคู่แล้วมาสัมพันธ์กับคุณด้วยก็ยังต้องอยู่กับการวางตัวการพิจารณาของคุณให้ดีเหมือนกัน ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยครึ่งเดือนหลังเนี่ยการที่หลังวันที่ 17 ไปที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในคำว่าวินาศจริงๆตัวคุณเองเนี่ยแหละจะดูเป็นอยากจะมีอะไรที่เป็นความลับนะครับส่วนคนที่มาสัมพันธ์เนี่ยเขาก็อยากจะโชว์สถานะอยากจะเปิดตัวอะไรต่างๆนะครับอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้น มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภคือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในเรื่องการเงินทั้งเดือนนะครับนั่นหมายความว่ามันก็มีเกณฑ์กับการจะมีช่องทางโชคลาภอะไรที่เกิดกับเรื่องการเงินนะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบได้เงินพิเศษได้เงินอะไรต่างๆที่มันแบบเพิ่มเข้ามา มากเป็นอะไรที่มันมากมายมากนักนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยมันได้ตำแหน่งนิดนะครับซึ่งเวลาดาวได้ตำแหน่งนิดนะครับการทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะอาจจะเพิ่มขนาดของลาภผลของความสำเร็จที่มันเกิดกับคุณได้เหมือนกันนะครับเพราะว่านิดจะได้แปลว่ากลุ่มแปลว่าหมู่มันก็จะได้ไม่แปลว่าอ่อนประมาณแบบนี้นะครับส่วนในเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่1ตอนเย็นเลยนะดาวประจำตัวของคุณก็ย้ายไปอยู่ในคำว่าลาภะนั่นหมายความว่าตัวคุณเองก็มีเกณฑ์กับการทำอะไรแล้วเกิดความสำเร็จได้ดีมีเกณฑ์กับการมีโชคมีลาภถึงแม้โชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักดาวไปเจอกับดาวอาทิตย์ที่อยู่อยู่แล้วจนถึงวันที่15ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดเลยมีกำลังโดดเด่นซึ่งมาจากคำว่าสหัชชะนะครับการเจรจาการสื่อสารความโดดเด่นในวงสังคมการขายติดต่ออะไรคุณจะทำได้ดีทำอะไรคุณจะโดดเด่นนะครับ ในวงสังคมของคุณหรือบางทีโชคลาภเนี่ยมันอาจจะนำพามาจากเพื่อนฝูงนำพาลาภผลความสำเร็จมาให้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วนพอดาวต่างๆย้ายวันที่5ราหูย้าย13พฤหัส15ดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกจากคำว่าลาภะและก็17ดาวพุธดาวตัวคุณก็ย้ายออกจากคำว่าลาภะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นกับเรื่องเพื่อนนำพาโชคลาภการเจรจาอะไรมากนักแล้วนะครับตัวคุณเองพอออกจากโชคลาภการจะมีโชคมีลาภแบบได้อะไรที่มันเป็นโชคลาภมันก็อาจจะไม่ค่อยได้เด่นมากนักแล้วนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่23ดาวเกตก็ย้ายเข้ามาอยู่ในช่องการเงินจริงๆกระตุ้นความหลากหลายกับการเงินแต่ดาวเกตเขาก็มาสัมพันธ์กับดาวอังคารที่เป็นดาวโชคลาภของคุณเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมากระตุ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภได้ลาภอะไรแปลกๆเข้ามานะครับหรือถ้ามองในมุมความเชื่อเนี่ยดาวเกตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมันก็อาจจะแบบเวลาคุณทำอะไรก็จะมีเหตุอะไรมาดลจิตดลใจให้แบบได้ไปรับสิ่งนั้นได้สิ่งนั้นขึ้นมาอันนี้ก็มีแนวโน้มที่เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคที่จะเกิดเพิ่มขึ้นมากระตุ้นกับโอกาสกับการมีโชคลาภเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับด้านของการเสี่ยงโชคนะก่อนวันที่15ที่ดาวตัวคุณและก็ดาวคำว่าสหัชชะอยู่ในคำว่าโชคลาภและดาวอาทิตย์สหัชชะเนี่ยเด่นมากเพราะฉะนั้นตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับเพื่อนบอกให้มาและบังเอิญถ้ามันไปสอดคล้องกับพวกสื่อพวกอะไรที่คุณดูอยู่ด้วยอันนี้ก็ถือว่าเสี่ยงกับตัวเลขนั้นมีโอกาสโดดเด่นนะครับส่วนพอ หลังวันที่ 15 ไปนะครับในช่วงปลายเดือนเลยก็อาจจะคาดหวังตอนที่ 23 ไปแล้วที่ดาวเกตเขามาสัมพันธ์กับดาวอังคารก็อาจจะคาดหวังอะไรที่มันเป็นเหตุการณ์แปลกๆนะครับอะไรที่มันมาดลจิตดลใจแปลกๆความฝันอะไรแบบนี้เพิ่มโอกาสกับการมีโชคมีลาภของคุณ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาเมถุนในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ